สวัสดีครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN นะครับผมวันนี้ผมมา รีวิวนะครับตัวรถตู้ที่ เป็นที่สนใจนะฮะของคนไทยณช่วงเวลานี้แต่ว่าคันนี้เนี่ยความพิเศษคงไม่ได้อยู่ที่ตัวรถนะฮะความพิเศษของมันคืออยู่ที่ตัวทะเบียนนะฮะมีคำถามของพี่ๆน้องๆนะฮะที่สนใจใน วงการรถบ้านรถแคมป์ที่เรียกว่า Campervan อย่างเงี้ยเราเรียกกันว่า Campervan นะครับคือรถบ้านเนี่ยก็จะมีเป็น Campervan มี Motorhome มี Caravan วันนี้เรามาคุยกันโดยส่วนที่เป็น Campervan จริงๆวันนี้เนี่ยผมไม่ตั้งใจจะรีวิวตัวรถมากเท่าไหร่เราจะมาคุยเรื่อง การจดทะเบียนการเสียภาษีสรรพสามิตนะครับแต่ก็ไหนๆก็ คุยเรื่องนี้กันแล้วก็เดี๋ยวพาดูรถก่อนละกันแล้วก็คุยกันไปด้วยว่า รถที่จดทะเบียนถูกต้องเนี่ยมันต้องทำยังไงมันต้องเสียอะไรนะครับคือหลายปีก่อนหลายปีก่อนน่าจะ มีเกินห้าปีแล้วมั้งฮะที่ผมทำคลิปรถตู้ทำอะไรออกไปเนี่ยตอนนั้นก็มีคำถามแล้วล่ะแต่ว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นคำถามที่บางคำถามก็ตอบไม่ได้คำถามก็อึดอัดใจที่จะตอบวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะฮะดูภายนอกกันก่อน รถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตู้ Toyota Commuter นะฮะตัวปัจจุบันเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็มาดัดแปลงเป็นรถบ้านนะฮะเราก็ใส่ awning ใส่ไฟนู่นนี่นั้นนะฮะให้มันใช้งานเป็นรถ Campervan ได้ตัวนี้เราก็ถอดออกนะฮะถอดกระจกออกถอดเก็บไว้แหละไม่ได้ไปไหนไม่ได้แตกไม่ได้อะไรแล้วก็เราก็ถ้าขึ้นโมชิ้นเนี้ย ขึ้นไปใหม่ ให้มันเป็นแทนกระจกแล้วเราก็ใส่ไส้ตัวนี้เข้าไปใหม่นะฮะมันก็จะออกมาเป็นตัวกระจกรถบ้านนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นตัว power plug อันนี้ก็ปกตินะฮะเป็นเสียบจ่ายไฟเข้าในรถในรถก็จะมีตัวลิเธียมนะฮะมีตัวแบตอ่า อ่าชุดกลางที่เป็น สิบสอง โวลต์เอาไว้จ่ายไฟ ดี ซี นะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่ของตัวเดิมของรถนะก็จะมีไฟสามชุดอันนี้ด้านท้ายเขานี้ก็จะมีตัวมุ้งนะฮะปิดมาก็ แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คงคุ้นตาอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นตัวเตียงนะฮะในเคสคันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งก็คือว่าตัวเตียงที่เห็นเนี่ยมันเป็นเตียงที่เป็นเตียงพยาบาลนะเตียงไฟฟ้าเตียงคนป่วยอ่ะอ่ามันก็จะกดรีโมทยกขึ้นยกลงได้ในเคสนี้เนี่ยคือเคสที่เราสร้างเตียงขึ้นมานะฮะทำกลไกขึ้นมาให้มันลงไปพอดีกับตัวตัวพื้นที่ของรถซึ่งตัวรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างแคบนะฮะมันก็เลยต้องบิวเตียงขึ้นมาใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนนอนนอนของ อ่าคุณลูกค้านะฮะที่ อ่า เป็นส่วนตัวก็จะมีม่านปิดมีนู่นมีนี่มีนั่นแล้วก็มีตัวหน้าต่างนะฮะเดี๋ยวดูด้านหลังกันแล้วแล้วก็ ด้านนี้ด้านขวาด้านขวาก็จะมีตัวอันนี้เป็นตัวกรองน้ำนะฮะ ตัวกรองน้ำเนี่ยก็ อ่าเป็นตัวที่ ผมจะมีให้รถในรถทุกๆคันแหละใส่ไปตั้งแต่ Motorhome อะไรก็ให้ไปหมดก็คือจะเป็นตัวที่ อ่าเอาไว้กรองกรองเศษตะไคร่เศษผงใหญ่ๆก่อนเข้ารถนะฮะมันก็จะมี เนี้ยถอดออกมาล้างได้ถ้าตันนะฮะไม่ตันแล้วก็ปิดกลับ แล้วก็เวลาจะเติมก็หมุนเกลียวเข้าไปแค่นี้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะฮะหมุนแค่เนี้ยมือเปล่าเนี่ยก็อยู่ละนะฮะเดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าว่าในรถมีอะไรบ้าง ในรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ลูกค้า สั่งแบบต้องใช้คำว่าสั่งแบบสั่งความต้องการก็คือความต้องการหลักก็คือบ้านด้านหลังมีเตียงคนป่วยนะเป็นเตียงไฟฟ้าตรงกลางเป็นห้องน้ำ ด้านหน้าเป็นโซฟานั่งที่สามารถปรับไปที่นอนได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสไลด์ได้เดี๋ยวกล้อง insert ตามก็ได้เวลาที่เราสไลด์มาเนี่ยมันก็จะเป็นที่นอน ตรงนู้นก็จะเป็นพับลงมาก็จะมาแทนตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีรางสไลด์ดึงลงมามันก็จะเป็นที่นอนได้คือเคสนี้เนี่ย ลูกค้ามีความจำเป็นจำเป็นใช้คำว่าจำเป็นต้องใช้รถตู้เพราะว่าตัวรถที่เป็น Motorhome เนี่ยลูกค้าบอกว่าใหญ่เกินไปในพื้นที่ที่ใช้เนี่ยใช้ไม่สะดวกมันก็เลยจำเป็นต้องเป็นรถตู้ แต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นรถตู้เนี่ยข้อดีก็แน่นอนละมันก็เล็กกระทัดรัดไปง่ายแต่ข้อเสียคือไอ้ความเล็กเนี่ยข้อเสียด้วยนะมันก็เลยกลายเป็นห้องน้ำที่มันต้องอยู่แบบ ไม่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางแบบนี้ห้องเดียวแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็ต้องจิ๋วจิ๋วจิ๋วตามลงไปแต่สิ่งที่มันเป็นก็คือว่า ความสูงเนี่ยความสูง มีคนถามผมบ่อยๆว่าเฮ้ยคุณเต้ไอ้รถตู้เนี่ยข้างในเนี่ยมันผมเห็นคันมันใหญ่เวลาถ่ายคลิปมามันดูแบบใหญ่มากเลยมันสูงใช่ไหมผมก็จะบอกว่า ไอ้ความสูงเนี่ยมันสูงได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็เต็มที่ละไม่เกินไม่ถึงเนี่ยในในบางเคสในกรณีที่ใส่แบบฉนวนอะไรเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะไม่ถึงทีนี้ก็จะเป็นปัญหากับคนที่ตัวสูงเกินมันก็จะต้องก้มๆแบบเนี้ยแต่ในเคสนี้เนี่ยลูกค้าทั้งสองท่านเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างที่บอก ตัวเตียงไฟฟ้ามันก็จะเป็นแบบนี้ นะเตียงไฟฟ้าแล้วก็กดตุ่ม เนี่ยฮะพอกดตุ่มแช่แบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้แหละคือไอ้เตียงขึ้นไอ้เตียงลงเนี่ยก็คงไม่ไม่ได้เป็น ฟังก์ชันอะไรที่จำเป็นกับคนปกติแต่อันเนี้ยในเคสเนี้ยเป็นเคสที่จำเป็นกับลูกค้ามากๆนะฮะซึ่งผม เคยเคยเรียนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปหลายรอบแล้วแหละว่างานผมเนี่ยเป็นงาน custom คือในมุมผมเองเนี่ยเวลาผมทำรถบ้านผมก็อยากให้งานมันออกมา ถูกใจได้ใช้กับลูกค้าแต่ละท่าน คือในบางเคสบางท่านเนี่ยทำบางอย่างไปไม่ได้ใช้มีบางอย่างมีความจำเป็นผมก็เลยโอเค งั้น แนวทางผมคือผมทำงาน custom ให้แล้วกัน <laughs> ซึ่ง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 จริงๆแล้วในงาน mass มันก็เร็วกว่าเยอะแหละแต่ก็นี่แหละเอาเป็นแบบนี้แหละ ด้านในนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ปกติมีไมโครเวฟนะครับมี dashboard ชุด dashboard เนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันกับมอนเต้นะครับ control ทุกระบบตรงนี้มี grey tank fresh tank black tank เนี่ยเดี๋ยวให้กล้อง insert ใต้ท้องเข้าไปว่าไอ้ grey tank fresh tank black tank เนี่ยมันใส่กันยังไงคือข้อควรระวังของการทำรถ Camper Van ก็คือว่าไอ้ของที่อยู่บนรถเนี่ยมันก็ต้องการจัดการจัด balance นะฮะไม่ใช่น้ำหนักไปกดไว้ตรงใดตรงหนึ่งมากเกินไปแต่ที่ยากกว่านั้นคือการที่เอาของอยู่ใต้ท้องเนี่ยมันจะอยู่กันท่าไหนแบบไหนเดี๋ยวลองเนี่ยไล่ๆมองไปก็จะมีถังน้ำดีถังน้ำเสียงานพวกนี้คืองานขึ้นโมให้เข้ารูปหมดนะครับมาด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะฮะอ่างล้างจาน ด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะฮะในนี้ก็จะเป็นประตูนี้ที่ผมออกแบบให้เป็นประตูเลื่อนอย่างนี้เนี่ยมันไม่กินพื้นที่นะฮะเวลาแบบเนี้ย มันก็ง่ายไม่ได้กินพื้นที่ในห้องน้ำก็จะมีฝักบัวฝักบัวอ่างล้างหน้าเนี่ยมันก็จะยกขึ้นมาเป็นฝักบัวได้นะฮะในห้องส้วมก็จะเป็นกรุ เอ บี เอส ทั้งห้อง มันจะกัน ชื้นกันเชื้อรานะฮะมีพัดลมดูดอากาศมีแอร์เป่าด้วยนะในส้วมนะฮะคือถ้าในในเคสนี้เองเนี่ยเป็นเคสที่ ใช้คำอุปกรณ์เนี่ยครบ ครบถ้วนเท่ามอนเต้เลยแต่ว่าที่มันต่างคือมันย่อส่วนมันเล็กลงมา แล้วก็อย่างฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวกล้อง insert ตามนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็กดตุ่มที่คนขับด้านหน้าคันนี้เนี่ยลูกค้าไปกันสองท่านนะฮะสามีภรรยาสามีก็จะนอนอยู่ที่นี่นะภรรยาก็ขับรถแกเป็น ผู้สูงอายุนะฮะที่ยังแข็งแรงกันคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็ชอบเที่ยวแหละแต่ว่าก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ไปนะครับในส่วนตัวรถเองเนี่ย ที่บอกว่า เราไม่ได้อยากจะรีวิวตัวรถกันมากเรามาคุยกันเรื่องข้อกฎหมายนั่งคุยตรงนี้แล้วกันผมว่ามันก็พอนั่งได้ คือในเรื่องข้อกฎหมายของอรถบ้านเนี่ย มันมีความสับสนมึนงงกันมากว่าจะจดป้ายอะไรถ้ายุคที่ผ่านมาก็บอกว่าไปทำป้ายเขียวกันจดตู้บรรทุกได้อ่า ยุคก่อนนู้นก็บอกว่าไม่ต้องทำได้หรอกรถเรามีป้ายฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเบาะสิบเอ็ดตัวเนี่ยก็สามารถได้แล้ว แต่ในความหมายผมแยกเป็นเรื่องๆแล้วกันนะเอาเรื่องป้ายฟ้าก่อน ป้ายฟ้าเนี่ยเบาะสิบเอ็ดตัวก็จริงแต่ในกฎหมายเนี่ยไม่ได้แปลว่าเอาเบาะตัวจิ๋วๆมาวางเป็น dog seat แล้วจะนับเบาะนะฮะไม่ใช่นะ มันต้องมีการ หันไปด้านไหน มีขนาดเบาะมีพนักพิงมี belt มีระยะเว้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีในพวกเนี้ยในข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยการจะจดป้ายฟ้าได้ก็ต้องไปศึกษาก่อนมีเรื่องน้ำหนักอีกนะฮะ ทีนี้พอมาเป็นป้ายเขียวป้ายเขียวเนี่ย ผมก็เห็นหลายๆท่านเอารถไปเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวพอเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวเนี่ยสิ่งที่มันเป็นก็คือว่ารถตู้ป้ายเขียวเนี่ยกฎหมายบอกว่ามันคือรถตู้บรรทุกอ่ารถตู้บรรทุกนะรถตู้บรรทุกเนี่ยก็จะมีย่อยอีก กระจกด้านข้างต้องทึบ นะในพื้นห้องที่เป็นห้องเก็บของเนี่ยต้องไม่มีสิ่งของที่มันยึดติดถาวรนะฮะ น้ำหนักเนี่ยต้องไม่เกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัมอันนี้เป็นแค่แบบรายละเอียดเล็กน้อยมีตัวกั้นนู่นนี่นั้นซึ่งเป็น detail แยกย่อยถามอ้าวแล้วเขาจดกันมาได้จดยังไง ก็ถามว่าจดได้จดยังไงก็ไม่รู้เหรอประเทศนี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดเหลาเดียวแหลม ก็จดได้แหละจดมาได้แหละถามว่าจดได้ไหมก็จดได้แหละแต่จดแล้วเป็นยังไงก็นะฮะก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่จดแล้วเป็นไงก็เนี่ยฮะ แล้วก็ในส่วนพวกอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องนะฮะในการทำรถบ้านทำรถแคมป์อะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้เนี่ย มันต้อง มีรายการคำนวณเนาะมีการคำนวณ มีแบบวิศวกรรมในการเขียนแบบแล้วก็แจ้งขนส่งแจ้งสรรพสามิต ในรถคันนี้เนี่ย มันเป็นรถที่ทำทุกอย่างแบบถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำนี้นะถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเสียสรรพสามิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนสรรพสามิตไปนี่ ผมพูดราคาไปคงไม่เชื่อแต่ว่าฟังแล้ว ก็ไม่ธรรมดานะ ราคารถก็ล้านกว่าบาทเนาะค่าทำอีกนะรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยผมก็จะบอกว่า ราคาแพงกว่ามอนเต้อีกนะฮะที่พูดแบบ ไม่อยากขายของหรือเปล่า <laughs> อยากขายแหละตังก็อยากได้แต่ก็เอาข้อมูลจริงๆไปแล้วกันนะข้อมูล ที่อะไรอะเฟกมีเต็มไปหมดเลยเอาจริงๆไปแล้วกันว่ามันเป็นแบบนี้อยากให้ วงการมันรันไปนะครับผมไม่เป็นคู่แข่งอะไรกับใครผมไม่มีศัตรูอะไรกับใครที่ไหนไม่ต้องเห็นผมเป็นศัตรูนะครับผมรักทุกคน <laughs> ผมอยากให้วงการนี้มันมันรันไปของมันได้นะผมทำธุรกิจนี้ผมรักของผมนะผมใช้คำนี้ผมผมรักผมอยากให้มันมันเจริญรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ถูกต้องเพราะเวลาทำผิดผิดผิดกันมากๆอ่ะเจ้าหน้าที่ท่านก็ลำบากใจ ท่านก็รู้แหละว่ารถเอาไปเที่ยวกันไม่อยากจับแต่บางทีมันก็เกินไปอ่ะ โอเควันนี้พูดมายืดยาวตัวรถไม่คุยเท่าไหร่อ่ะแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้แหละแล้วเดี๋ยวตรงไหนที่อ่าเป็น option คันนี้พวกกล้องอ่าสองร้อยหกสิบองศากล้องมองหลังอุปกรณ์ black tank grey tank face tank พวกนี้ก็เดี๋ยวให้กล้อง insert ตามไปนะฮะให้กล้องดูดูกันไปว่าคันนี้มีอะไรบ้างถ้าอยากเอารถมาทำยินดีนะฮะรถที่มีอยู่เนี่ยรถตู้รถอะไรก็ได้เนี่ยผมยินดีรับทำนะไม่ไม่มีปัญหาเอามาทำได้แต่เงื่อนไขที่มันต้องเป็นคือว่าขอให้ถูกกฎหมายอย่างอื่นไม่มีอะไรโอเคขอบคุณครับ